2 3ยิ้มก่อน ใครชื่อเด็กชายละมัดกับมินยกมือขึ้น
โอ้ ต้องพ่อสั่งแล้วล่ะ
อยู่กับป้าส้มเล่นนะ
ฮะ
เขาอยู่กับพี่ส้มเขาเล่นไง
เล่นเหรอ นี่เล่นแล้วเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้เขา
นี่เล่นแล้วเหรอ
นี่เล่นแล้ว ประมาณใครชื่อเด็กชายละมัดกับมินยกมือขึ้น ยกให้พี่ส้มดูหน่อยเร็วใครชื่อเด็กชายละมัดกับมินยกมือขึ้น
ใครชื่อเด็กชายละมัดขม
ยกมือขึ
ิน้
น
ใครชื่อเด็กชายละมัดขมินยกมือขึ้นหน่อยเร็ว
ยกมือขึ้น อ่ะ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  อ่ะมาเราเร็วเร็วเร็วมาเร็ว
ละมัดครับ
เรามา
เด็กชายละมัดกับมินยกมือขึ้น โอ้ยอ่ะเป่ายานัด
ได้ออกนอกบ้านเนี่ย อ่า อ่า
เด็กชายละมัดกับมินยกมือขึ้น
ใครชื่อเด็กชายละมัดขมิน
หล่อนะเนี่ย หล่อนะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้นะเดี๋ยวตกนะ
เด็กชายละมัดกับมินยกมือขึ้นก่อนถ่ายรูปแล้วนี่เดี๋ยวป๋าถ่ายรูปแล้ว
เด็กชายละมัดขม
ยิ้มหนึ่งสองสาม
ิน
ป๋าถ่ายรูปแล้วหนึ่งเอามายืนตรงนี้นี่ ยืนตรงนี้ครับลูก
อะไรเข้าตาอีกอะมีตา
นี่ยานัดวางไว้นี่นี่ยานัดวางไว้นี่
พ่อไปไหนพ่อ รอด้วยยานัด
นี่ยานัดวางไว้นี่ หนึ่งยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม อันนี้ถ่ายรูปอ่ะหนึ่ง
ฟันขึ้นแล้วนะเนี่ย
หนึ่ง
เอายานัดเอายานัด
เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ยิ้มเลยอ่ะ
เอายานัดเอายานัด
นู่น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 พี่ส้มถ่ายอยู่
จ้าเอ๋
ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม
อันหนึ่ง
ยิ้มเอายิ้มก็หันหน้าไปทางนู้นสิครั่บ
หนึ ง
ละมัดหัน
ละมัด
สอง
หน้ามาทางนี้เนี่ยลูก
ครับ
เขากำลังชอบอยู่จะเล่น
ละมัดครับ ละมัด
หนึ่งหนึ่งหนึ่งยิ้มอันนี้ยานัดนี่ยานัดยานัดหนึ่ง
หนึ่งสองสามยิ้มยิ้ม
สองยิ้ม ยิ้ม
ยานัด ยานัดของใคร
อ่ะให้
อ่ะยานัดของใคร
เดี๋ยวป๋าเป่าก่อน
อ้าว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 
เป่าได้มึนเหมือนละมัดอ่ะ
อ้าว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 
ละมัดมึนไหม
เลี้ยงง่ายนะเนี่ย ฮะแม่เลี้ยงง่ายนะ
โอ้ มืองอแงมากค่ะ
เขาชอบเขาชอบเล่น
ไม่ได้
พ่อ อ้อนพ่อเหรอ
มา นี่
อ้อนพ่อเหรอ
โอ้จะเอายานัด
จะเอาอย่างนั้นหนูยังเป่าไม่ได้ลูกเดี๋ยวหนูลองทีนึงก่อนนะ
ไม่เอา
ลองก่อนลูกนี่
ไม่เอา
ลองทีก่อน
ไม่เอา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  ไม่เอา ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เนาะ
ถ่ายรูปหนึ่งถ่ายรูปหนึ่งสองสามยิ้ม
ยิ้ม
ยิ้ม
ปากไว้ดิไหนทำปักจูดิ
เอา ไหนทำปากจูให้พี่ส้มดูก่อนเร็ว
ละมัด ละมัดไหนปักจูยังไงปัก
เร็ว
ละมัด
จู
ปากจูให้พี่ส้มดูก่อนเร็ว
ครับ
ปักจูปักจูปักจู
ทำปากจูกัน
โอ้ยอ่อนพ่อ
ปากจูไหนปากจู ปากจูหน่อย
อ่อนพ่อ
ปากจูหน่อยเร็ว
หน้าผสมกันนะเนี่ย
เร็ว
เนี่ยดูเขามองพ่อเลย โอ้
เดี๋ยวคอหักลูกไม่เอา
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห